นายเสถียรสะทองหนผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการได้เปิดเผยว่า แม้จะเป็นช่วงเวลาปิดเทอมแต่ว่านักกีฬาวอลเลย์บอลของทางโรงเรียนยังคงฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ล่าสุดนะครับทำผลงานประวัติศาสตร์ตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเพิ่งจะได้เหรียญทองแดงเป็นครั้งแรกโดยนักกีฬาทั้งหมดนะครับสังกัดโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ส่วนปีการศึกษานี้ มีนักเรียนระดับม.1 นะครับก็มาเสริมอีกส่วนหนึ่งด้วย ทางนี้ระบบของนักกีฬาวอลเลย์บอลของทางโรงเรียนก็จะเป็นลักษณะอยู่กินด้วยกันที่โรงเรียนในโควต้านักกีฬา ตอนนี้มีนักวอลเลย์บอลในโควต้านะครับจำนวน 35 คนตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงชั้นม.6 ส่วนการฝึกซ้อมในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆส่วนช่วงเดือนเมษายนก็จะปล่อยให้กับนักกีฬาได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์และจะกลับมาทำการฝึกซ้อมต่อเตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการของกรมพละศึกษาที่จะมีการจัดการแข่งขันในช่วงเดือนพฤษภาคม 2556 ซึ่งจะส่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 2 ทีมในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีและรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีครับ